ทั้งหมดทำความเคารพธงชาติ เอา พึ่ง
เวลา แปดนาฬิกา
ลง ถอดหมวก
ทุกคนสวดมนต์พร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สวมหมวกครับ
พนักงานเทศบาลนครพิษณุโลกทุกท่านนะครับกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้าดังนี้ ชาติของเรา
ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้
เป็นไทยอยู่ได้
จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้
จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญ
และความลำบากยากเข็ญ
เข้าแลกไว้
เข้าแลกไว้
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ